เมนูโจ๊กเต้าหู้แก้มแดงมีส่วนผสมและวิธีทำดังนี้ค่ะ หนึ่งก็คือข้าวสวยนะคะที่นำไปเคี่ยวจนละเอียดเหมือนโจ๊กค่ะ ต่อไปคือเต้าหู้ไข่นะคะนำไปต้มจนสุกแล้วก็บดละเอียดค่ะ แล้วก็ไข่แดงบดละเอียดค่ะ วิธีทำนะคะ เริ่มจากนำข้าวนะคะ มาผสมกับไข่แดงค่ะ ในไข่แดงนะคะมีสารอาหารที่เรียกว่าลูทีน ที่จะช่วยพัฒนาสมองให้กับลูกน้อยแล้วก็ยังส่งเสริมความจำด้วยค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ ก็นำเต้าหู้ไข่ใส่ได้เลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมนูนี้นะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนผสมก็ไม่ยากนะคะ แต่ว่ามีคุณค่าสำหรับน้องๆมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูโจ๊กเต้าหู้แก้มแดง อย่าลืมทำให้น้องๆทานกันนะคะ